นี่ครับตลาดข้างใน ตัวนี้ก็จะเป็นตลาดพวกตลาดขายปลาขาย ของสดของปลา ผักก็มี ผักก็มี พวกปลานิลพวกปลาอย่างโซนปลาพวก เห็ด เอ้าเพลงมาแล้ว มีขนมจีนข้าวปุ้น ข้างในนี้จะเป็นโซนของกินนะครับหลักๆก็จะเป็นพวกของกิน พวกกับข้าวพวกอาหาร เนี่ย สวัสดี โอ้ประตู
เลาะแต่เช้า
เลาะแต่เช้า เออ มีของหวาน โอ้บรรยากาศกาแฟยามเช้า ปาด กาแฟ กาแฟแก้วหนึ่งก็ได้มานั่งกินกาแฟอยู่ ตลาดกุสุมานก่อนนะ เบิ่งบรรยากาศนั่ง นั่งกินกาแฟก่อนครับ ตอนเช้า ในตลาดนะครับนี่ คือข้างนอกก็คือคัก คึกคักคึกคืนนะครับ ตลาด แม่ค้ากาแฟเฮา
แม่ค้ากาแฟก็ก็งามแต่งาน
<laughs> งามเนาะ <laughs> อ่ะ ร้าน ร้านอยู่ตลาดสดกุสุมาน ตลาดเทศบาลกุสุมานนะครับ เบิ้งเพิ่นก็จะมี น้ำชา มีกาแฟมาให้นะครับ โอ้โห ได้ฟิลได้บรรยากาศไม่ได้กินแบบนี้นานเลยนะครับแบบเช้าๆแบบบรรยากาศแบบ ในตลาดในอย่างนี้นะเอ้ยมื้อนี้ไม่ได้กินก็รู้สึกแบบว่า กาแฟ
น่าดูอันเดีย
โอ้สดชื่น โอ้ กาแฟนี่กินมื้อนี้ถ้าเอาช้อนบอกมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ตาบอดเลย นี่ช้อนนี่ เอ้ยนี่เข้าหน่วยตานี่ ตาบอดเลย ต้อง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 เอานิ้วล็อกไว้ดีๆ โอ้ย เดี๋ยวนั่งกินกาแฟก่อนเดี๋ยวจะจะรอข้างนอกต่อนะครับ นี่คือตลาดสดเทศบาลอำเภอกุสุมาลย์ กับกาแฟยามเช้า ฮ้อนๆ โอ้ พ่อเอาใส่ไข่ลวกเนาะ สองหน่วยเลย
สอง
คนบ่มานี่ตีบ่หรือว่าสดเลย
ตีซะก่อนนะ
ตีซะก่อน โอ้ไข่ลวกจะเศร้าเลยนะพ่อ โอ้เฮาบ่ได้สั่งไข่ลวกเดี๋ยวเทื่อหน้าซะก่อน เนาะ จังเพิ่มไข่ลวก ไข่ลวกใส่กาแฟยามเช้า พ่อเพิ่นสั่งเป็นไข่ลวก
เห็นมาเช้าน่ะ เห็นมาเช้าน่ะ
มาตลาดบ่หรือว่ามาอยู่นี่
มาแวะกินแล้วจะไป
มาแวะกินกาแฟ
มาคือเช้า
มาคูเช้า
แล้วก็สิไปอันนั้น
ไปทางใดพ่อ
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลสะกดเออกุสุมาเท่านี้บ่โอ้ใส่ซอสพร้อมเนาะพ่อ
สอดพริกไทยเด้
พริกไทย คือว่าจัดคูเช้าบ่ไข่ไข่นี่
คือเช้า
คูเช้า กับรู้สึกรู้สึกร่างกายเปล่งปลั่งเลยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เบิ่งพ่อเรา โอ้ยสัตว์แต่เศร้าเลยบาทนี่ อ๋อ ฮะ แม่นแม่นอยู่ว่าสิเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ เบิ่งตลาด บ่ เมื่อกี้เข้าไปเบิ่งอยู่เด็กน้อยไปส่งเด็กน้อยในโรงเรียนอยู่เมื่อกี้นี่ครับ <laughs> ครับนี่ เป็นไงพ่อ ครูเศร้านี่มันเฮ็ดให้เฮาแบบปึ้งปังปึ้งปังบ่หรือจังไดกระปี้กระเป๋า
มัน มันก็สิบ่ทันให้ให้หิวข้าวแต่เช้านามันสิเฮาเฮ็ดอิหยังก็ได้ตามสบาย
โอ้บ่หิวข้าวเนาะ
บ่หิวสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็อยู่ได้
โอ้ ได้สูตรละบาทนี่อายุเท่าใดพ่อขอโทษถามเด้
หกสิบสอง
หกสิบสองร่างกายยังแข็งแรงย้อนว่ากินไข่
สองปี เดือนกันยาแล้วหกสิบสองเมื่อกี้กันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยจักเดือนแล้ว
โอ้ ครับคุณพ่อหยัง
สมบูรณ์โชคชนะ
อยู่อยู่บ้านกุสุมาเท่านี้บ่
โนนหอมทางตรง
โนนหอมทางหลังพุ่นโอ้เดี๋ยวมีโอกาสสิไปหาเลาะอยู่โนนหอม
ทางกกสมโฮงนะทางที่ไป
ทางกกสูงโฮงทางตลาดหลังตลาดเท่าเนาะ
ทางที่ไปหนองผือน้อยพุ่นละ
โอ้ บัดอะไรก็กาแฟบ่พ่อวันนี้ไข่ไข่สะก่อนเลยขั้นแรก
กาแฟกาแฟบ้าน ไข่ไข่ก่อน
ไข่โอ้ เอากระปี้กระเป๋ายามเช้าโดยสูตรของคุณพ่อนะครับ แห่งบ้านนูนหอมเพิ่นว่าต้องใส่ไข่ลวกก่อนยามเช้า สองหน่วยเด้หน่วยเดียวบ่อยู่เนาะพ่อเนาะ <laughs> ต้องสองหน่วยเพิ่นว่า ไข่ลวกสองหน่วย แล้วก็กาแฟอยู่ได้ฮอดสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะพ่อเนาะถือว่าแบบไม่หิวข้าวเพิ่นว่าไม่หิวข้าวเลยเด้เพิ่นว่าแหม สูตรนี้คือเดี๋ยวจะลองดูนะครับ อากาศเริ่มสายแล้วเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินค่ากาแฟผมแล้วผมจะเลาะต่อนะครับนี่คือบรรยากาศเช้าๆเดี๋ยวจะเลาะหาหาแนวอยู่แนวกิน กลับกลับไปด้วยนะครับไหนๆก็มาตลาดแล้วนะครับ ตลาดนะครับ อ่ะ อืม น้ำชาก็หอมดิ ชาก็หอม โอ้ยลูกค้าเรามาเรื่อยๆนะครับบึง เปลือกไข่ เป็นทางๆเลยเนาะเปลือกไข่เนาะ <laughs> นะครับ ขายนี้จักปีแล้วแม่
ขายบ่
เออ
สามสิบปี
สามสิบปีเลยโอ้ ตั้งแต่รุ่น ตอนรุ่นเลยเนาะ
รุ่นยังน้อยๆพู้นแหละลูกยังน้อย
รุ่นแต่น้อยๆจน อ๋อเราก็ขายอยู่นี่สามสิบปีแล้วนะครับกาแฟ อยู่นะครับตลาดเทศบาลกุสุมาลย์นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเด้อครับแซ่บเด้อปึงปังนี่กาแฟมันหอมเด้อ น้ำชาหอมจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมหาดู แนวกินในบ้านนี้หากับข้าวนะครับโอ้ทางนี้เป็นอะไรเป็นหมูปิ้งนะครับเดี๋ยวไปดูเลาะดูปิ้งไก่กุสุมาลย์ เพราะว่ากุสุมาลย์เท่านี้ก็ปิ้งไก่ก็หนึ่งในตำนานที่กันเลย นะครับเป็นปิ้งไก่ที่รู้สึกว่า แซ่บนะครับขึ้นชื่อคือกันนะครับขึ้นชื่อไม่แพ้ใคร นะครับไม่แพ้ใคร โอ้พริกกุ้งพริกขั่ว เดี๋ยวหา นอกจากปิ้งไก่ยายเดือนแล้วเดี๋ยวมาหาเลาะปิ้งไก่ อ่าทั่วไปร้าน
ทางเทศบาลตำบลกุสุมาลย์ของเราครับได้แจ้งครับให้ท่านนั้น ไปต่ออายุบัตรผู้พิการครับที่สำนักงานพัฒนาสังคม
โอ้ปิ้งปลา
และความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่จังหวัดสกลนครนะครับเมื่อท่านต่อแล้วก็ให้ขึ้นมายืนยันสิทธิ์นะครับ
ปิ้งปลา เดี๋ยวเอาปิ้งไก่ก่อนครับตอนนี้ผมจะมาซื้อปิ้งไก่อยู่ที่ตลาด ของเทศบาลกุสุมาลย์
และก็อีกหนึ่งกรณีนะครับสำหรับรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับขอให้กับรายชื่อ
โอ้ขายดีนะร้านนี้นะครับ
ผู้พิการนะครับที่
ตอนนี้แดด
ยังไม่แสดงบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับต่อประธานชุมชนนะครับหรือว่า
เริ่มออกแบบ จ้าแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่พ้นขอบ หลังคาบ้านนะครับ
มาแสดงต่องานพัฒนาชุมชนสำนักปลัดเทศบาลตำบลกุสุมาลย์ของเรา
เพราะว่า ยังเช้าอยู่ ไม่เท่าใดจ้า
ไม้ละสามสิบจ้า
ที่ เจ้าหน้าที่นะครับยังไม่ทราบว่านะครับบัตรของท่านนั้นนะครับหมดอายุหรือยังนะครับหรือว่ายัง
มันละสามสิบเนาะ ปิ้งไก่ไปอ่ะจากไม้หนึ่งเนี่ย
บัวตัวนี้ฮอน
ไม่หมดนะครับซึ่งทางงานพัฒนา
ตัวใดอ่ะตัวห่อนจัดไป
ข้าวเหนียว
ชุมชนสำนักปลัดเทศบาลตำบลกุสุมาลย์ของเรานะครับในช่วงนี้
ข้าวเหนียวบ่เอาครับ มีแล้ว
เอาไม่ออกบ่บ่ต้อง
จะมีการตรวจสอบ
ฮะ
บ่ต้องเอาไม่ออกเนาะ
นะครับแล้วก็เช็ค
บ่
รายชื่อนะครับผู้พิการนะครับที่
อ่ะขอบคุณเด้อ
จ้า
ยังไม่มีการขึ้นมา
จ้าขอบคุณครับ อ่าได้แนวกินแล้วค่อย
รายงานนะครับ
นี่แหละปิ้งไก่
หรือว่าแสดงบัตรนะครับผู้พิการต่อประชาชุมชนหรือว่า
แล้วก็
ต่องานพัฒนาชุมชนสำนักปลัดเทศบาลตำบลกุสุมาลย์ของเรานะครับก็ประกอบไปด้วย
โอ้ บรรยากาศเนี่ยเมื่อเช้าก็คึกคักนะครับไม่เคย ไม่ได้มานา
ครับนายแก้วประธานแดงเจริญนะครับอยู่หมู่หนึ่ง
นนะครับตลาด นะตลาดเช้าๆอยู่ นะครับ เทศบาลตำบลกุสุมานนู่นนะครับ
ครับยังไม่ทราบว่าบัตรหมดอายุนะครับ
ชื่อป้าย
ช่วงไหนนะครับก็ขอให้
นะครับก็คนก็คึกคักเยอะกันดีนะครับ
นำบัตรผู้พิการนั้นนะครับไปแสดงตนนะครับกับทาง
นะพอหลังจากตลาดเสร็จแถวนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ เป็นทางนะครับ
ประธานชุมชนของท่านด้วยนะครับหรือว่าขึ้นมาโดยตรงอยู่ที่
หน้าลุมานี่ประมาณจะ ถนนกว้างอยู่นะครับ
งานพัฒนาชุมชนสำนักปลัดเทศบาลตำบลกุสุมาลย์นะครับสองนะครับนางทองมาจันทิมานะครับอยู่หมู่สิบนะครับ
รถจอดอยู่
สามนะครับนายจรสินชัยนะครับ
รอรถ ข้าวปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง
อยู่หมู่หกนะครับสี่นางสาววีรยาพรปัจจุลีนะครับหมู่หก
ก็
ห้านายวิเชียรวงศาทานนะครับอยู่หมู่หก
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปนี้ ได้ปิ้งไก่ แล้วก็พามาดู
หก นายอาจสารภูมิกับอยู่หมู่แปดนะครับรายชื่อที่กล่าวข้างต้นนี้นะครับก็ขอให้ผู้พิการนะครับหรือว่ามีรายชื่อ
บรรยากาศของตลาดนะครับเช้าๆของ เทศบาล ตำบลกุสุมาลย์นะครับ ก็คึกคักคือกันนะครับ คึกคักตลาดนี้ผมก็มาเดินตั้งแต่สมัยน้อยๆนะครับกับพ่อปั่นจักรยานมาซื้อของไปขาย
ดังต่อไปนี้นะครับไปแสดงบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับต่อประธานชุมชนนะครับหรือว่า
ตีสี่ตีห้านะ
ขึ้นมาที่นะครับเทศบาลตำบลกุสุมาลย์ของเราได้เลยนะครับเพื่อ
มารำลึกถึงความหลังตลาดเช้าๆแล้วมานั่งกินกาแฟ
ตรวจสอบนะครับหรือว่ายืนยันสิทธิ์
เอาบรรยากาศก็ถือว่า
ในการรับเบี้ยยังชีพผู้พิการนะครับหากพบว่านะครับบัตรของท่านนั้น
โอเคเลยนะครับบรรยากาศดีนะครับตลาดสดเทศบาลตำบลกุสุมาลย์
หมดอายุนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำนะครับให้ไปต่อบัตรนะครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมครับ
ผู้พิการนะครับอยู่ที่ งานพัฒนาสังคม